สวัสดีครับ ผมจะมาพูดถึงคำว่า Social Proof ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบไหน การมีภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะในปัจจุบัน การเข้าถึงข้อมูลต่างๆนั้นทำได้ง่าย เพราะฉะนั้นการสร้างความน่าเชื่อถือของแบรนด์ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงและมีความแตกต่างออกไป เพราะเมื่อไหร่ที่ลูกค้าเริ่มมีข้อกังขา ลูกค้าก็จะเริ่มค้นหาข้อมูลหรือแบรนด์ใหม่ๆ ซึ่งวิธีการรับมือกับปัญหาเหล่านี้คือการใช้ Social Proof เข้ามาช่วยในการรักษาภาพลักษณ์ของแบรนด์เรา Social Proof คือ ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ทำให้เรารู้สึกเชื่อใจกับความคิดเห็นของผู้อื่นในสังคม และปล่อยให้ความคิดเห็นนั้นส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมและการตัดสินใจ ซึ่งในกรณีนี้ก็มักจะสังเกตได้จากหลาย ๆ ครั้ง ที่เรามักจะซื้อสินค้าโดยการหาข้อมูลจากแหล่งต่าง ๆ มาช่วยในการตัดสินใจ Social Proof ส่งผลกระทบกับการตัดสินใจได้มากขนาดไหน จากสถิติแล้วนะครับ ผู้บริโภคส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับ Social Proof มากพอๆกับการแนะนำจากเพื่อนหรือคนในครอบครัวเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็นับเป็นหลักฐานยืนยันว่าทุกๆ ธุรกิจเนี่ยต้องเตรียมตัวในการสร้าง Social Proof เอาไว้รองรับ ซึ่งวิธีใช้ Social Proof เพิ่มความน่าเชื่อถือนั้นจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับผม วิธีที่ หนึ่ง รู้ว่าธุรกิจของเราต้องการ Social Proof แบบไหน แล้วเลือกใช้อย่างเหมาะสม วิธีที่ สอง เปิดรับคำติชมอย่างจริงใจ ก็เป็นการใช้ Social Proof ในรูปแบบของการให้คะแนนนะครับ มักจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งทุกๆแบรนด์เนี่ยก็มักจะกังวล นั่นก็คือรีวิวที่ไปทางแง่ลบ ซึ่งหลายๆแบรนด์มักจะใช้วิธีการนำรีวิวดีๆเนี่ยมากลบแล้วลบรีวิวแย่ๆนั้นออกไปครับแต่ความจริงแล้วลูกค้าหลายๆคนมักจะรู้กันอยู่แล้วครับว่าสินค้าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีคนติ ดังนั้นการแสดงความจริงใจด้วยการปล่อยให้มีรีวิวที่ไม่ได้เป็นแง่บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่บ้าง ก็นับเป็นการแสดงความจริงใจอย่างหนึ่งแล้วล่ะครับ วิธีที่ สาม เผยภาพการใช้งานจริง การที่ลูกค้าเห็นภาพการใช้งานสินค้าและบริการจริง จะยิ่งช่วยให้แบรนด์มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น และลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นครับผม วิธีที่ สี่ การจับมือร่วมกับ Micro Influencer ก็เป็นการนำงบไปจ้าง Micro Influencer หลายๆคน ก็จะยิ่งทำให้ตัวตนของแบรนด์มีความน่าเชื่อถือ และเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้อย่างแม่นยำ วิธีที่ ห้า การสร้างระบบอ้างอิง โดยการสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้ามีการบอกต่อ หนึ่งในเทคนิคในการสร้างแรงจูงใจก็คือ การใช้ Incentive ส่วนลดหรือรางวัล วิธีที่ หก การแชร์ Non-Sponsor Content เป็นการแชร์คอนเทนต์ต่างๆ ที่ไม่จำเป็นต้องมีการกล่าวถึงตัวแบรนด์ แต่มีความเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมของเรา เช่น บทความตัวอย่างและกรณีศึกษา เป็นต้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญของ Social Proof นะครับ ขอบคุณมากครับ
อะไรกันอะอะอะไรกันเนี่ย โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลย เอาเอาพูดกันเนี่ยไม่ได้รื่นหูเลย เนี่ยฮอลซูเตอร์ฮันนี่เลมอน
เถียงเหรอ
เปล่าอะ
ไม่ต้องมาเสิร์ฟกลับไปเลี้ยงกวางเลยป่ะ
ก็อยากกลับอยู่เหมือนกันน่ะ
หยุดเล่น